กราบนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงมามื้อนี้
กา
พากันฝันดีฝันดีหรือบ่ดี
ฝันจำบ่ได้ค่ะ
จำฝันบ่ได้แม่ค่ะ
ฝันจำบ่ได้
ครับ
ผลเป็นยังไง
พ่อเนี่ยฝันดีบ่
จะฝันเห็นตาพระ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์นี่แหล้วครับก็ได้มาหานี่ครับ
นะ บ่
อืม
โอ้บ่แม่นเลย
ฝันว่างไงล่ะพ่อ
คิดฮอดแล้วฝันเห็นจังได๋พระอาจารย์ไปเรียนน้ำอยู่บ้านเมื่อไหร่นี่ครับ
โอ
บ่
พ่อแม่น้เพิ่นสิไปให้โชคให้พรบ่ซั่นนะครับผมก็เลยได้ฟ้าวมาซั่นนะครับ
บ่ได้บอกเลขบ่
ก็บ่ทันได้บอกอยู่ครับผมเลยคิดฮอดแห้งผมได้ฟ้าวมาก่อนนะครับ
ในฝันแค่เพิ่นไปหาเพิ่นบ่ได้บอกเลขแม่นบ่ค่ะ
ครับเพิ่นไปหานะครับ
น้องแปลว่าอยาก
บ่แม่นเพิ่นไปเอิ้นมาเอาเลขบ่ค่ะ
ให้มาอยากให้มาทายอยากให้มาเบิ่ง
ครับ ผมก็ย่านมันเพิ่นบอกมาเอาตัวดีอยู่ครับ
ไปให้ญาติโยมเพิ่นเนาะ
ครับ
คล้ายๆว่าเป็นสะพานบุญนั่นล่ะเอา
ครับ
ก็อยากให้พากันถือทุกผู้ทุกคนอยู่ดอก
ครับ
ตัวเลขนี่ก็พากันเห็นเราเป็นยังไงเนี่ย
มักอยู่ค่ะ
มัก
มัก มักนี่ล่ะมักอัน7557นี่ล่ะ
มักตัวนี้บ่แม่
ถือกใจอยู่ถือกเคียงอยู่นี่
แม่นมากก็จัดไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นไปได้เนาะแม่แนวโมนี่
แม่นค่ะ
ขันน้ำมนต์3
เป็นไปได้
มื้อแม่นบ่ค่ะอันที่แรกก็คือวันที่26แม่นบ่
แม่น 6 27 28
ค่ะ
3
26 27 28ได้ตัวเลข อาจตรงกัน
แม่น
เนาะค่ะ26ก็ได้หาตัว27ก็ได้ตัวเลขหาตัว28ก็ได้ตัวเลขหาตัวแต่การตัวเลข หลายอยู่แต่เป็นตัวเลขซ้ำกันอยู่เด้ พี่น้องอาจจะว่าอัน คือหลายแท้ว่าสั่น หลายท่านหลายคนก็สิว่า
บ่หลายเด้อบ่หลาย
มันบ่หลายดีค่ะเนาะ
ว่าง่ายๆว่ามีเลขแค่3คู่ถ้าจับเป็นคู่
ค่ะ
ถ้าจับเป็นคู่จะไม่เลขอยู่สามคู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นมีเลขแค่3คู่
ค่ะ
ค่ะขอถามนะคะ พระอาจารย์นั่งหลังจากที่เฮ็ดขันน้ำมนต์นี่แล้วแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์นั่งต่อเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
นั่งสมาธิบ่ค่ะ
นั่งก็คือว่าวันที่29 29ยามมื้อแลง ทำวัดแล้ว
ค่ะ
นั่งต่อ นั่งต่อแล้วตัวเลขนั่นก็ได้มาแล้ว ได้มาแล้วก็คือว่ารอเวลาก็คือว่าวันที่เสาร์วันเสาร์ของวันที่1ตอนเช้าของวันที่1เนาะ
ค่ะ
จะได้บอกญาติโยมที่ว่าพากันรอหรือพากันติดตาม เพราะว่าเป็นอย่างต้องว่าเป็นวันที่1เพราะว่า เจ้ามือเขาก็รอคือกัน
ค่ะ
เนาะ เจ้ามือเขาก็รอ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
รอเขาก็ล็อกคือเก่านั่นแหละแต่ก็ เชื่อมั่นว่าพอเราเฮ็ดให้ออกได้เราว่า
เพิ่นสิซอยเพิ่นก็ต้องซอยเนาะค่ะ
แม่น ถ้าบ่ซอยลูกจะสิไปซอยไผเนาะพ่อก็ได้
แม่นค่ะ
ซอยญาติโยมพร้อมละ
ค่ะ
ตัวเลขที่พระอาจารย์จับคู่ให้แล้วนี่คือมือวันที่1จังค่อยจะปล่อยมันบ่ค่ะ
ให้เพิ่นได้นั่น แม่น ครับ แม่นแม่แม่น
แต่ว่าพระอาจารย์จับคู่แล้ว
แม่น
จับคู่ไว้แล้ว
ครับพูดแล้ว
แต่ถ้าผู้ที่เพิ่น เฮ็ดเลขเป็นคำนวณจับใส่กันได้กับเลขอยู่ในนี้เห็นบ่ค่ะ
แม่นแม่นเพราะว่าก็ โยมผู้เพิ่นมักเล่นเนาะ
ค่ะ
มันเลขบ่หลายตัวจับใส่กันนี่ก็ได้เลย เพราะว่าซับไปซับมาเลขสามคู่ตอนนี้มันเป็นเลขสามคู่
ค่ะ
แค่ว่าจะจับคู่นั่นได้แน่นอนจับตัดคู่น่ะแต่จะมาจับเป็นสามตัวเนี่ยจะจับไปแบบใดเนาะเพราะว่า มันก็จับสามตัวนี่มันก็จับยากอยู่เพราะมันเป็นไปได้หลายตัว
ค่ะแต่จับสองตัว
เป็นไปหลายคู่
จับสองตัวนี่อาจจะ
สองคู่นี่ง่าย
ง่ายค่ะ
ง่ายสองคู่นี่ง่าย แค่สามตัวนี่ก็จับถือก็ถือจับบ่ถือก็มันก็สิบ่ถือจังซี่เนาะ
ค่ะ กับ จับสองตัวไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปเห็นตัวเลขอยู่ในถาดนี่นะคะเป็นตัวเลขของ
แม่น
ขันน้ำมนต์ที่หลวงพี่เพิ่นทำพิธีแล้ว3 คืนสามารถจับสองตัวได้เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นว่า ถ้าจับสองตัว มีแน่นอนแม่นบ่ค่ะแล้วก็เลขบ่หลาย
ครับ แม่น
เลขนี้ก็ตรงกัน3 มื้อ752มื้อที่1ก็มี มื้อที่2มาก็752อีกเนาะมื้อที่ 3ก็752
นี่ 7529 7529 7529มันต่างแค่แถวหลัง
ค่ะ อืม ค่ะ เจ้าหลัง
แถวหลังก็ว่าเลี่ยงไว้ให้เบิ่งง่ายๆ
อันตัวข้างบนตัวใดนะคะ
5
5 3 4บ่ค่ะ
แม่น
อืม
ที่ว่ามันบ่คือ
แตกต่างกัน มือละตัว
แค่ตัวหลัง
แม่น แต่ต่างนี่เมื่อกี้งวดเมื่อกี้มันบ่ต่างนี่เพราะมันตรงๆทั้งสามตัวเนาะ
อืม
งวดนี้ก็ที่คิดว่าจะมาสามแต่ที่ว่าเป็นหยังคือแตกต่าง เราอาจจะให้สองตัวล่างนำมันก็ได้
ค่ะ
ความคิด
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น
อาจจะให้ทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
อาจจะให้สอง
แม่น
ตัวล่างนะครับ ข้างหลังนี่คือสองตัวข้างหลังนี่คือเก้าอย่างก่อนครับ
นี่95 93 94
อ๋อ95 93 94นี่เขาอาจจะจัดเป็น
อืม
สองตัวล่างได้นะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็พิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
752นี่ก็คือน่าจะเป็นในสามตัวบนเน้นๆนะครับพระอาจารย์นะครับ
อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งอีกแล้วพ่อ
พิจารณาเบิ่งนะครับ
พิจารณาเบิ่ง
หลวงพี่เราบ่หลุดได้จังไดเราก็บ่หลุดเพราะว่า
เราถามวันที่หนึ่ง
ครับ แม่นเพราะว่าได้ว่าจาไปแล้วจังซี่เนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่าอยากให้พากันได้ทุกผู้ทุกคนอยู่
ครับ
เพราะว่า ครับปล่อยเร็วนี่ไว้ว่าจะมือเขาก็ล็อกละอันให้สิซื้อบ่ได้เลยตัว
อ๋อครับปล่อยเร็ว
ถ้าทำนี่ก็ยังสิซื้อบ่ได้กันแล้ว
ครับ
พี่น้องที่เราค่อยมาโดนนะครับหลายๆมือหลายๆวันนะครับตั้งแต่1 2 3นะครับ อยู่ขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ จนมาฮอดมือนี้นะครับก็เลยอยากมาขอแนวทางบรรดาญาติโยมพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนทั่วประเทศทั่วโลกกำลังรอแนวทางจากพระอาจารย์นะครับ ทางผู้ขาทางญาติโยมกับขอแนวทางจากพระอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
อ๋อคือว่าเฮ็ดตัวเลขนี่คือว่าเห็นในถาดตอนนี้ก็คือว่าเป็นตัวเลขสามมือ สามมือที่ว่าเฮ็ดในขันน้ำมนต์เนาะเฮ็ดตั้งแต่วันที่26 27 28สามมือ สามมือแล้วก็เป็นตัวเลขที่ว่ามันตรงกันเกือบทุกตัวที่ว่าเฮ็ดสามมือ มันผิดแค่ว่าตัวท้ายที่ว่าบ่ตรงกัน เพราะว่าเฮ็ดแต่ละมือนี่เป็นตัวเลขห้าตัวเนาะแต่ละมือเป็นตัวเลขห้าตัวและทุกตัวจะตรงกันที่ว่า ตรงกันอยู่สี่ตัวอีกแถวหนึ่งจะบ่ตรงกันคือว่าจับเลี่ยงเบิ่งง่ายๆก็เห็นในภาพก็คือ เลี่ยงให้เบิ่งอยู่ข้างหลังที่ว่าแตกต่างที่ว่ามันบ่ตรงกันทั้งสามมือ แต่สี่ตัวข้างหน้ามันตรงกันทุกมือ ก็เลย ได้เราก็เลยมานั่งเบิ่งวันที่29 29ยังมื้อแลงอีก29 30 31สามมือมันก็เลยได้ตัวเลขมาเป็น ตัวนี้เนาะ ตัวนี้
ค่ะ
ครับเลยบ่
ค่ะนี่อาจารย์จับคู่ออกมาบ่ค่ะ
แม่นจับคู่มาแล้วเป็นตัวนี้เด้อ ที่ว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน ก็เลยเขียนที่จริงน่ะได้952แต่เป็นหยังคือเขียน652เพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกัน แล้วก็2ตัวนั้นคือว่า39 29แล้วก็24
ค่ะ
แล้วบานที่ว่าเป็นหยังคือมี36 26นำคือว่า9กับ6มันตัวเดียวกันอีกแหละ ก็เลยมี39ก็ต้องมี36 29ก็ต้องมี26
อ๋อ
เน้นให้คือ39
ตัวขีดเส้นใต้เห็นไหมค่ะ
แม่น เน้นให้39 93แต่ว่าอย่าลืมที่ว่าตัดเลนนำเด้อ สามตัว
52บ่ค่ะ
52 95 65
65
ค่ะ
เพราะว่าถ้าว่าอย่างนี้มันก็มีกันอยู่แล้วเนาะ29นี่ก็มีอยู่แล้วก็ต้องตัดก็ได้62นี่ก็มีอยู่แล้วก็ต้องตัดก็ได้ ตัดแค่65 95
ค่ะ อาจารย์คะ ตัวเลขนี่สิมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์สินั่ง เบิ่งอีกบ่สิให้ปู่ให้ย่านี่
อยู่แล้วแม่
อยู่แล้ว
แม่น อยู่แล้ว
อ๋อบ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ
แม่นบ่เปลี่ยน
อันนี้อยู่อิงปิงแล้วเนาะ
มันบ่หลายตัวเด้อเบิ่งดีๆคือว่ากันไว้ให้ซื่อๆกันไว้ให้ซื่อๆคือว่าเน้นน่ะเน้นก็คือว่า952นั่นล่ะสามตัว
สามตัว
สองตัวก็ นี่ละ สองตัว ที่ว่าขีดเส้นใต้นั่นน่ะคือเน้นสุด
ค่ะ
เน้นสุด
ขีดเส้นใต้สองตัวนี้เป็น39เนาะค่ะ
39 93นี่
39จะดูอันนั้นได้ถือมาบ่กระดาษอีก อันที่เพิ่นเขียนให้ เพราะว่า
เพราะว่ากันเว้าซื่อๆบ่เขียนลงนี่ย่านพากันลืมว่า ภูมิอยู่นี่หรือปู่พ่อเราอยู่นี่
ค่ะ
ถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์ถ้ามีเก้าต้องมีหก นะ
สำหรับภูมินี่เห็นบ่
ค่ะ
แม่นสำหรับภูมิอยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขอยู่ในกระดาษนี่ บ่มี652เนาะค่ะ
แม่น
อันนี้บ่มี652อยู่ในกระดาษนี่สามารถเอาไปลงทุนได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
สามารถเอาไปลงทุนได้นะคะ
ที่ว่านั่นแต่ยังคือมี652นี่เพราะว่า กันไว้ซื่อๆ
ค่ะหันเก้าหัวเก้าลงมาเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือ สามมือกับ อาจารย์ก็จับคู่ออกมาให้เนาะค่ะ
แม่นตัวเลขก็มีในอันนี้ทุกตัวนะบ่มีตัวอื่นเข้ามาแทรก
อาจารย์มั่นใจหลายปานใดค่ะ
กันมั่นใจนี่คิดว่าจะเข้าเนี่ย มั่นใจกันว่าร้อยกับร้อยอยู่
ร้อยเลยแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าเจ้ามือเขาก็ล่อเลยจะล็อกความแต่ก็เราว่าจะเฮ็ดให้ออกได้ก็มั่นใจในบารมีของเพิ่น
ฟันดีพร้อม
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ออกได้
ค่ะ แม่นเจ้ามือ กันก็ตามแต่ว่าเราปูเพิ่นก็สิซอยคือเก่า
แม่น แม่น แล้วงวดนี้มันจะเป็นจังซี่ตัว
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ งวดนี้
โอ้
ผู้ได้หลายได้หลายพร้อมเนี่ยแม่น
ก็อยู่ที่บุญ
แม่น
ของแต่ละคนพร้อมเนาะค่ะ
แม่น นี่ล่ะเพิ่นว่าตัวเลขตัวเดียวกันแต่บ่ได้คือกัน
ค่ะ
นี่ล่ะเหตุผลของ <laughs> เป็นหยังคือบ่ได้คือกัน
ตัวเลขตัวเดียวกันบ่ได้คือกันอยู่ที่บุญที่ดวง
เพราะว่าดวงเฮามีหน่อยบุญเฮามีหน่อยอยากได้หลายคือเพิ่นก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ
พูดถึงสามตัวนี้มั่นใจว่าอาจารย์ครับ
มันบ่
สามตัวมันใจว่า
คิดว่าจะมาสามหมื่น
โอ้เขาทั้งสามอีกคือเก่าเนาะ
มาทั้งสองมาทั้งสามเลยเนาะ
งั้นลูกก็อยากให้มันเข้าทั้งสามล่ะว่าสิพากัน มื้อนี้มื้อสินได้ไอ้เปียเนาะ
ค่ะ
ครับสาธุ
จ้าจ้า
มีเงินได้ไว้ใส่ไว้สอยมีไว้เดี๋ยวนั่นก็มาท่านเล็กท่านผู้ละเล็กละหน่อยช่วยกันสร้างนะแม่
พอได้สะสมบุญไว้เนาะค่ะ
แม่น ได้
เท่ากับ
มาก็ต้องสร้างไปนำจังซี่นะแม่
ค่ะ
อยากให้พากันพิจารณาเบิ่งลูกก็บ่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดแต่มันก็เป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
และแนวทางนั้นตัวเลขนี่ลูกก็บ่ได้คิดขึ้นมาเองว่าตัวเลขบ่ได้คำนวณบ่ได้ล็อกคำนวณล็อกเลขออกมาเอง
ค่ะ
คือว่าพอเราให้มาแบบนี้ เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์นี่ก็รัตนาถึงพอเราถึงภูมิเรานั่นแหละภูมิปูเพิ่น เพิ่นให้มาเป็นแบบนี้ ลูกก็ว่าไปตามแบบนี้ เนาะ
ค่ะ เอามั่นใจ รู้สึกว่ามั่นใจแล้วเนาะ
ขอให้ พิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่ขอให้มีโชคมีชัยมีลาภถูกหวย งวดวันที่1 มิถุนายน 2564นี้ทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุครับ